Forza สามห้าศูนย์ นะครับ มาติดตั้งตัวสปอตไลท์ สี่สิบ วัตต์นะครับ สี่สิบ วัตต์ทรงเหลี่ยมนะครับ เป็นตัว All New นะครับผม หน้าตาแบบนี้นะ มาดูลำแสงกันครับ อ่ะ เรามาดูนะครับ อันนี้ขาวล้วนนะครับ แสงสีขาวล้วนนะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ นะครับ cut off เส้น cut off นะครับ ดูเส้นคมตัดตรงเป๊ะนะครับ แล้วก็ เป็นขาวเหลืองแบบนี้ครับผม อ่า นะครับ แล้วก็ตัวนี้พ่วงไฟพาร์ด้วยนะครับ เป็นสีเหลืองล้วน เปิดขาวอยู่คุณก็พาร์ได้นะครับ หรือจะเปิดเหลืองค้างก็คือเปิดไฟสูงนะครับผมในตัว Forza นะครับ อ่า ปิดอยู่ก็พาร์ได้ครับ โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูหน้ารถนิดนึงว่าแยงตาไหมนะครับ อ่ะ แสงหน้ารถนะครับผมยิงลงพื้นตรงๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ยิงลงพื้นเต็มๆแบบนี้เนาะ นี่คือไฟสปอตไลท์ของ SUNBEAM นะครับผม คู่เดียวจบแน่นอน สาม ลำแสงในหลอดเดียวมีให้เลือก สามสิบ วัตต์ หกสิบ วัตต์ สี่สิบ วัตต์นะครับ